มี หมูสับใส่ไข่หมูแดงถั่วแดงครีมสังขยาเห็ดหอมมันโถ
อาจจะสั่งสี่แล้วกินกัน3 คนแต่เพราะผมจะกิน2ไอ้น้องกินกี่ลูก
เอาสองสองผมจ่ายสองก็ได้
ฮะ
ว่าถั่วดำมันน่าจะไม่พอ ได้ถ้าเป็นหมูสับหมูแดงแล้วก็ผักได้ไหม จ้ะ
อันนั้นหมูแดงอันนี้หมูสับ
อันนี้หมูแดงของผมนะ
หมูแดงลองกินก่อน อนนท์รู้ใช่ไหมว่าต้องกินท่าไหนหน้า45 องศา45 องศา
ไอ้พี่ผมลืมตาไม่ได้ดวงอาทิตย์
ก็ไม่ต้องลืมก็เอียงหน้า45 องศาสิ
ถ่าย action
เอียงมาทางกู
นะ
กลับไปไหม กลับอีก ยัดอีกยัดเข้าปาก
เดี๋ยวครับเปิดดูไส้ครับเปิดดูไส้หน่อยไม่ ดีครับ
นี่
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรออ๋อเป็นก้อนอย่างนี้
หมูสับแล้วก็มีไข่ต้มอยู่ข้างใน
ไหนไข่ต้มไหน
นี่ครับ
อ๋อมีไข่ตรงนี้กินได้เลยครับ
เป็นไง อ่ะถ่ายให้เอามา เดี๋ยวถ่าย
บี
เอาได้มา
เอาแกะนั่นออก
จ้ะ เอาทิ้งให้ดีๆโบราณสถานด้วย
อืม
เอา
อ่ะ
อ่ะ หมูแดง ค่อยๆบีบเงี้ยเข้ามา เบล
อ๋อก็ไส้ก็เยอะอยู่อันนี้
เป็นหมูสับ
ไส้เยอะพอสมควร
แล้วก็มันมีมันด้วยเห็นปะ
อ่า
ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แนวตรงหรือแนวตั้ง
นะครับร้านตรงนั้นนะตรงข้ามเลยนะครับวัดขุนแสนผมว่าเอาโอเคอร่อยนะใช้ได้อยู่ แล้วมีร้านไหนอีกไหมที่นี่
มี เดี๋ยวไปกินกันอีก
พอเถอะ
<laughs>
ไป
ไม่พอละ
อาหารป่าบ้าง
อาหารป่าเหรอได้
ตกปลากันเถอะพี่
ทำอาหารป่าก่อน
ตกปลาบาป
เอ้าแล้วเรากินมานี่ยังไม่อิ่มเหรอพี่